วันที่ 31 สิงหาคม 2564 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา นายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานโครงการ พอ.สว. บูรณาการฉีดวัคซีนพระราชทาน ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ องค์ประธานกิตติมศักดิ์ มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี พอ.สว. และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์พระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์ม ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 แก่หน่วยแพทย์ พอ.สว. จังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน 6,400 โดส เริ่มฉีดวัคซีนวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ให้แก่กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไป ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และโรคเรื้อรัง พระภิกษุสงฆ์ นักบวช และผู้ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีน โดยหน่วยแพทย์ พอ.สว. จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดสรรไปยังจุดให้บริการฉีดวัคซีน อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา 3,200 โดส อำเภอบางปะกง 1,600 โดส อำเภอพนมสารคาม 800 โดส และอำเภอบ้านโพ 800 โดส โดยจะได้เร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายโดยเร็วที่สุดต่อไป